รวมพล 10 ทหารผู้กล้า ผู้เป็นกำลังสำคัญในศึกกรุงลงกา แต่ละคนล้วนมีความสามารถและบุคลิกเฉพาะตัว สะท้อนพลังอันยิ่งใหญ่ของพระรามในการปราบอสูรทศกัณฐ์
หนุมาน วานรเผือกร่างสูงใหญ่ ขนสีขาวเงินเงา ดวงตาแดงเข้ม แสดงถึงความฉลาดปราดเปรื่อง หนุมานมีหางหนาและยาว แข็งแรงพอจะจับศัตรูได้อย่างง่ายดาย ใบหน้าหนุมานเหมือนลิง แต่สง่าผ่าเผย ริมฝีปากหนา มีเขี้ยวขาวแหลม กล้ามเนื้อแขนขาเด่นชัด ยามขยายร่างใหญ่ราวภูเขา เมื่อเหาะเหินจะมีแสงสีขาวส่องรอบตัว ราวเทพอวตาร สุครีพ วานรร่างบึกบึน กายสีทองน้ำตาล แววตาเหมือนราชสีห์ ใบหน้าสุครีพคมเข้ม คิ้วหนา มีกลิ่นอายของผู้นำผู้เด็ดขาด กล้ามแขนขนาดใหญ่แสดงพละกำลังเกินกว่าวานรทั่วไป มงกุฎวานรและผ้าพันเอวลายราชา เป็นสัญลักษณ์ความเป็นกษัตริย์วานร เสียงคำรามของสุครีพดังก้องไพรจนศัตรูหวาดกลัว นิลพัทวานรร่างเล็กคล่องแคล่ว ขนสีดำสนิทเป็นมันเงา ดวงตานิลพัทเล็กเฉียบเหมือนเหยี่ยว สอดส่องศัตรูได้ในความมืด หางยาวเป็นพิเศษ ช่วยเกี่ยวสิ่งของหรือโจมตีได้อย่างแม่นยำ นิ้วมือเรียวเล็ก เหมาะกับปีนป่ายและลอบเร้น รอยยิ้มของนิลพัทแฝงเล่ห์เหลี่ยม ทำให้ศัตรูประมาท อังกะ วานรสูงใหญ่ ขนสีทองอร่าม ดวงตาเหลืองเพลิง ใบหน้าอังกะกว้าง กรามใหญ่ แสดงความดุดัน กระบองศักดิ์สิทธิ์ยาวใหญ่กว่าลำตัว ใช้ฟาดศัตรูแตกกระเจิง ท่าทางอังกะตรงไปตรงมา กล้าชนทุกศัตรู เมื่ออังกะโกรธ ดวงตาจะลุกเหมือนไฟ ชามน วานรยักษ์สีเทาเข้ม ร่างใหญ่กว่าใคร กล้ามเนื้อแน่น ใบหน้าดุ กรามหนา มีรอยแผลที่อกบอกถึงความเก๋าประสบการณ์ เสียงหายใจดังก้องเหมือนฟ้าคำราม สั่นสะเทือนแผ่นดิน มือใหญ่เท่าหัวคน สามารถจับอสูรทุบได้ในครั้งเดียว ดวงตาส้มแวววาว สะท้อนความโกรธที่ยากควบคุม ชิวหา วานรร่างเล็ก กายสีเหลืองทอง แววตาฉลาดปราดเปรียว ดวงตาชิวหากลมเล็ก เคลื่อนไหวรวดเร็ว นิ้วมือเรียวยาวเป็นพิเศษ จับสิ่งของและปีนได้อย่างแม่นยำ เสียงพูดแหลมสูงและเร็ว สื่อสารข้อมูลฉับไว เมื่อชิวหาซ่อนตัวจะกลืนไปกับเงาอย่างแนบเนียน กาลเนรมิต วานรสีเทาเงินสูงเพรียว ดูลึกลับ ดวงตากาลเนรมิตสีดำลึกเหมือนรัตติกาล แฝงพลังมายา การเคลื่อนไหว เบาเหมือนลม แทบไร้เสียง เมื่อใช้ฤทธิ์ร่างจะถูกห้อมด้วยหมอกสีเงิน ใบหน้ากาลเนรมิตนิ่งเรียบ ยากคาดเดาความคิด ไมยราบ วานรสีเขียวมรกตใหญ่โต ดวงตาแดงฉาน ลำตัวไมยราบเต็มไปด้วยลายเกล็ดเหมือนมังกร เขี้ยวยาวคู่แหลม ปล่อยพิษได้เมื่อกัด ลิ้นยาวแฉกสองแฉกเหมือนงู แสดงอำนาจแห่งอสรพิษ มือไมยราบมีกรงเล็บแข็งแรง พอจะฉีกศัตรูได้ ตรีสุวรรณ วานรสีน้ำตาลแดง ร่างสูงสง่า ดวงตาสีทอง ใบหน้าคมคาย มาดนิ่งสุขุม มีเสน่ห์แบบนักรบ สวมเกราะสีบรอนซ์แกะสลักอักขระวิเศษ มือขวาถือสามง่ามยาว ปลายแหลมปล่อยพลังสายฟ้า เมื่อใช้ฤทธิ์สามง่ามจะส่องแสงฟ้าผ่า ปาลี วานรร่างยักษ์ใหญ่ที่สุดในอดีต ขนสีทองแดงเข้ม ดวงตาคมดุแบบราชา แค่สบตาก็ทำให้วานรทั่วไปไม่กล้าสู้ แขนขายาวมหึมา บ่งบอกถึงพลังอันเหลือเชื่อ มงกุฎวานรของปาลีแสดงถึงความยิ่งใหญ่ ท่าทางเดินของปาลีสง่าผ่าเผย แม้เพียงเงายังน่าเกรงขาม ทั้ง 10 ทหารมีรูปลักษณ์แตกต่างแต่เปี่ยมด้วยพลัง เมื่อรวมตัวกันจะเกิดพลังอำนาจมหาศาล เสียงคำรามร่วมของทั้ง 10 ดังกึกก้องทั่วไพร ดวงตาแต่ละตนลุกเป็นไฟแห่งความจงรักภักดี กล้ามเนื้อของแต่ละตนบ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง สีขนและลักษณะเฉพาะช่วยระบุตัวตนได้ชัด เครื่องแต่งกายทหารแต่ละตนมีลายเฉพาะแสดงฐานันดร เส้นขนเรียงสวย ส่องประกายเมื่อกระทบแสง เมื่อยืนรวมกัน หนุมานสูงเด่นกลาง เหมือนผู้นำ สุครีพอยู่ข้างๆ ให้ความรู้สึกมั่นคง นิลพัทและชิวหายืนหน้า ทำหน้าที่สายลับ อังกะชามนและไมยราบแถวกลาง เสริมพลัง กาลเนลมิตรและตรีสุวรรณอยู่ด้านหลัง คอยสนับสนุน ปาลีแม้สิ้นไปแล้ว แต่เงาร่างยังหลอกหลอนศัตรู รูปลักษณ์ทั้ง 10 คือตำนานแห่งทัพพระราม พวกเขาคือผู้ปกป้องพระนางสีดาอย่างไม่กลัวตาย และจะร่วมต่อสู้จนสุดลมหายใจเพื่อเกียรติยศวานร